อัปเดตด่วนฝนชุดใหม่มาเร็วเกินคาด พื้นที่ด่านแรกเตรียมรับมือฝนเตรียมชุกหนักยาว และอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 18-23 มิถุนายน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพุธที่ 18 มิถุนายนครับ มาอัปเดตข้อมูลฝนชุดใหม่ครับ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF นั้นก็พบว่าตั้งแต่วันนี้ครับถึงช่วงวันที่ 1 กรกฎาคม ประเทศไทยเริ่มที่จะมีฝนกลับมาชุกหนักขึ้นนะครับ โดยในช่วงแรกครับวันนี้ครับ 18 แล้วก็พรุ่งนี้ครับ 19 มิถุนายนเป็น 2 วันสุดท้ายนะครับที่ฝนนั้นจะเบาบางลง แต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนได้บางพื้นที่บางแห่งนะครับ แล้วก็ยังคงมีฝนชุกได้โดยเฉพาะทางด้านพื้นที่รับมรสุม ไม่ว่าจะเป็นบริเวณภาคเหนือแล้วก็บริเวณภาคอีสานตอนบนครับ และก็ทางด้านภาคตะวันออกด้านรับมรสุมนะครับทางด้านพื้นที่ชายฝั่งเป็นหลัก อิทธิพลครับก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมไทยครับแต่ด้วยกำลังที่อ่อนลง แล้วก็บริเวณภาคใต้นั้นฝนก็จะเบาบางลงนะครับคลื่นลมก็ไม่ถึงกับแรงมากครับ แต่ถึงอย่างไรพี่น้องชาวเรือชาวประมงทางด้านทะเลอันดามันก็ต้องเฝ้าระวังในการเดินเรือครับ ส่วนในช่วงต่อมาครับ 21 ถึง 27 มิถุนายนครับ ในช่วงนี้แหละครับจะเป็นช่วงฝนชุกฝนหนักกลับมา 7 วันอันตรายครับพี่น้องฝนตกหนักยาวได้นะครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย เนื่องมาจากแนวร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน บวกกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมไทยแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วง 25 เป็นต้นไปถึง 28 มิถุนายนฝนกลับมาชุกหนักเลยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับข้อมูลฝนณตอนนี้ ก็พบว่าฝนจะมาเร็วขึ้นนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ 19 มิถุนายน พื้นที่ด่านแรกด่านหน้าครับก็ได้แก่ทางด้านภาคอีสานครับตอนบนๆจะมีฝนกระหน่ำมาก่อนครับแล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกครับ2พื้นที่นี้ เตรียมตัวรับมือก่อนเพื่อนนะครับในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะในช่วงเย็นค่ำดึกครับฝนจะเริ่มมาแบบชุกๆครับ และเมื่อเข้าสู่วันที่ 20 มิถุนายนครับฝนก็กระจายเพิ่มมากขึ้น แต่ยังคงเน้นทางด้านภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคกลางบางพื้นที่ครับ แล้วก็ตั้งแต่ 21 เป็นต้นไปครับทั่วไทยนะครับมีโอกาสลุ้นและจากข้อมูลครับฝนยังคงอยู่ชุกยาวครับจนถึงช่วงราววันที่ 1 กรกฎาคมเลยนะครับ แต่ย้ำนะครับฝนไม่ได้ตกครอบคลุมทุกพื้นที่ตกได้บางพื้นที่นะครับมีโอกาสชุกได้บางแห่งส่วนจะมีพื้นที่ใดบ้างนั้นในแต่ละวันก็ต้องมาติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับ ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 23 มิถุนายนครับ โดยในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ 18-19 มิถุนายน ประเทศไทยครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือครับจะมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่บางแห่งและก็บริเวณภาคอีสานครับเนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทย ประกอบกับแนวร่องมรสุมนะครับกำลังอ่อนยังคงพาดผ่านอยู่ทางด้านเมียนมาตอนบนและก็บริเวณประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านเวียดนามตอนบนสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะครับจะมีกำลังปานกลางโดยทะเลครับจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรอ่าวไทยทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ส่วนในช่วงวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายนครับประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งครับ โดยจะมีฝนตกหนักมากครับพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องมาจากแนวร่องมรสุมครับจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือแล้วก็บริเวณภาคอีสานตอนบนของไทยครับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนั้นจะมีกำลังกลับมาแรงขึ้นครับสำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันตอนบน แล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนก็จะมีกำลังกลับมาแรงขึ้นครับ โดยทะเลอันดามันตอนบนครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างๆแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ 18 มิถุนายนครับในวันนี้ครับยังคงเป็นอีกวันที่ปัจจัยฝนน้อยนะครับมีโอกาสลุ้นฝนได้บางพื้นที่ทางด้านภาคเหนือยังคงเน้นทางด้านตะวันบนของภาคครับ บริเวณภาคอีสานครับเน้นทางด้านตะวันบนแล้วก็ทางด้านตะวันออกของภาครวมถึงทางด้านตะวันล่างครับ ภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้เล็กน้อยถึงปานกลางส่วนใหญ่ส่วนบริเวณภาคใต้ครับเน้นชุกทางด้านตะวันตกพื้นที่ตะวันบนเป็นหลักครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้อยู่ที่ประมาณ40% ถึง 60%ของพื้นที่ทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยา ลำปางลำพูนน่าน อุตรดิตถ์พิษณุโลกตากแล้วก็กำแพงเพชรครับ อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสาน จะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ40% ถึง 60% ของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกบางแห่งนะครับทางด้านจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ 20-30 ของพื้นที่ มีลุ้นครับทางด้านจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับ อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ 20-30 ของพื้นที่ มีลุ้นครับทางด้านจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ30% ของพื้นที่ ส่วนมากครับทางด้านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาและก็นราธิวาสครับ อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณ30-40 ของพื้นที่ทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตครับ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ